สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับเซลล์นะปฏิพัฒน์ออโต้นะคะ เราอยู่กันที่ร้านรถปฏิพัฒน์ออโต้นะคะ ที่เดิมนะคะ กรุงเทพหนองจอกถนนเลียบวารีนะคะ ก่อนถึงวัดซักสโมสรนะคะ วันนี้นะคะนะมาแนะนำรถ Vios นะคะ Toyota Vios นะ เครื่อง 1.5 ตัว E นะคะ ลูกค้าเป็นปี 2016 สีดำเกียร์ออโต้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันสักนิดนึงนะคะ ว่ารถคันนี้จะสวยสักแค่ไหนนะคะ ด้านหน้านะคะใส่สเกิร์ตนะคะ ให้ลูกค้านะคะ รถคันนี้นะคะ สเกิร์ตรอบคันนะคะ บอกเลยว่าสวยมากๆนะคะ รถเดิมนะคะ สีเดิมนะคะ เดี๋ยวเราไปชมรอบๆคันกันเลยนะคะ ยางใหม่สีเส้นนะคะ แม็กเดิมโรงงานนะคะ รถที่ร้านเราจะเน้นเดิมโรงงานนะคะ กระจกมองข้างมีไฟเดียวนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ชอบรถผ่อนสบายกระเป๋านะ ต้อง Toyota Vios คันนี้เลยนะคะ เรามีอีกมากมายนะคะ คันนี้เนาะ นะ ด้านหลังนะคะ มีสเกิร์ตมีไฟเลี้ยวเนาะให้ลูกค้านะคะ ไฟถอยบอกเลยว่าสวยมากๆนะคะ เป็นตัว E นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ชอบรถผ่อนสบายกระเป๋าตัวนี้จะผ่อนประมาณ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ เข้าเงื่อนไขธนาคารก็ไม่เกิน 7,000 บาทนะลูกค้านะคะ ผ่อนแบบง่ายๆ สบายๆ 1.5e ประหยัดน้ำมันนะคะ ลูกค้าบอดี้ข้างในกว้างขวางนะคะ เดี๋ยวเราไปชมภายในกันสักนิดนึงเนาะนะคะ ภายในนะคะจะเป็น เบาะผ้านะคะ เบาะผ้านะคะ ตัวนี้ สีฟ้าตัดสีดำนะคะ เกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้าจอนะ ความโค้งมนของ คอนโซลนะคะ บอกเลยว่าเท่มากๆนะคะ ตัวนี้นะคะมาอยู่ที่ 103536นะคะ 1036นะคะ นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันสักนิดนึงนะคะ ว่าข้างหลังจะสวยขนาดไหนนะคะ ข้างหลังนะคะ มีที่วางแก้วให้ลูกค้านะคะ ตัวรถภายนอกก็สีดำข้างในก็สีดำแต่จะตัดด้วยเบาะ นะคะได้อะนะหรือดิ้นได้อะเป็นสีฟ้านะลูกค้า บอกเลยว่าสวยมากๆนะคะ นี่ นะคะ กระจกไฟฟ้านะ เดี๋ยวลูกค้ามาดูด้านหลังนะ ว่ากว้างขนาดไหนนะคะ ด้านหลังนะคะ ตัวนี้นะคะ กว้างมากๆนะคะ ดูได้เลยนะคะ ลูกค้าว่ากว้างขนาดไหนนะคะ ยางอะไหล่นะคะ เครื่องมือแม่แรงเรามีให้ลูกค้าครบนะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ว่ารับรถออกไปอนุมัติผ่านแล้วนะคะ เครื่องมือแม่แรงเราจะไม่มีให้เนาะเรามีให้ลูกค้านะคะ บอกลูกค้าเลยนะคะว่ารถเราสวยจริง ๆนะคะ สวยมากๆนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่อยากได้รถเก๋งนะคะ ตัวนี้นะคะขอย้ำอีกครั้งนะคะว่า เป็น Toyota Vios นะคะ Toyota Vios 1.5E นะคะ ปี 2016 นะคะ ตัวนี้นะ ราคาที่ 359,000 บาทนะคะ 359,000 บาทนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าสวยมากๆนะคะ ลูกค้าอยากได้รถสวยๆแบบนี้นะคะ รถ Toyota คันนี้ไม่จบอยู่แค่นี้นะคะ ถ้าลูกค้าจัดผ่านนะคะ อนุมัตินะคะ ลูกค้าจะได้พรมกระดุมนะคะ คิ้วกันสาดนะคะ มือจับโครเมียมนะคะ ตัวนี้กล้องหน้ากล้องหลังนะคะ เราติดให้ลูกค้าเลยนะคะ บอกเลยว่าสวยแน่นอนออกไปแบบ เท่ไปเลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ รถเก๋งผ่อนสบายกระเป๋าตรงนี้ติดต่อนะได้ที่ 0655989249 นะคะ 0655989249 หรือ add ID มาได้เลยนะคะ รถคันนี้นะคะ อยากเป็นเจ้าของอยากมีรถเที่ยวก่อนปีใหม่นะคะ บอกเลยนะคะว่าใช้เงินออกรถ0 บาทเครดิตดีฟรีดาวน์กันไปเลยนะคะ ฟรีค่าจัดค่าโอนให้ลูกค้านะคะ แม็ก4ล้อนะโหออปชั่นมากมายเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับ Vios นะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ ชอบออปชั่น ชอบการแต่งรถนะคะ ลูกค้ารีบเข้ามาจับมาจองนะคะ เซลล์นะยินดีให้บริการและให้คำแนะนำนะคะ เงื่อนไขไหนอาชีพไหนรายได้เท่าไหร่เรามาคุยกันนะคะ ลูกค้าเซลล์มีคำแนะนำให้ลูกค้าเสมอนะคะ อยากได้รถรีบติดต่อมานะคะ จะได้มีรถเที่ยวปีใหม่นะคะ กับออปชั่นและโปรโมชั่นดีๆ แบบนี้นะคะ หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะ ต้องปฏิพัฒน์ออโต้นะคะ ติดต่อเซลล์นะได้เลยนะคะ ฝากคุณลูกค้านะคะ ติดตาม YouTube กดกระดิ่งกด Subscribe ให้นะด้วยนะคะ ฝากติดตาม YouTube ของนะไปเรื่อยๆนะคะ เราจะมีรีวิวให้ลูกค้าในทุกๆวันนะคะ วันนี้นะคะนะแนะนำรถ Toyota Vios คันนี้ให้กับลูกค้าแล้ว เดี๋ยวเรามาดูซิว่านะจะมาแนะนำรถคันไหนให้กับลูกค้าอีกนะคะ วันนี้นะคะนะฝากรถคันนี้ไว้ด้วยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจ อยากได้รถเก๋งอยากได้รถใช้ก่อนปีใหม่ ติดต่อที่ 0655989249 นะคะ 0655989249 นะคะ ติดต่อเซลล์นะได้เลยนะคะ ยินดีให้คำแนะนำทุกอาชีพนะคะ ทุกกรณีนะคะ วันนี้นะขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ